วันนี้เราจะมาแชร์ทริคกันว่าข้อแบบเนี้ยมันทำได้กี่วิธีแล้วทำยังไงให้มันทำง่าย ถ้าเป็นข้อสอบแบบนี้เขาจะให้เปรียบเทียบแค่เศษส่วนหรือทศนิยมแค่คู่เดียว แค่คู่เดียวก็คือสองตัวใช่ไหมคะ ข้อนี้เขาให้บอกว่าจะเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับลงไปดีล่ะ เราคิดอย่างนี้ค่ะ เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนกับทศนิยมได้เนี่ย มันต้องทำให้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง หมายความว่าทำเศษส่วนเป็นทศนิยม หรือทำทศนิยมเป็นเศษส่วนก็ได้ แต่ว่าคุณน้ำแนะนำว่าเราเปลี่ยนเป็นเศษส่วนจะง่ายกว่าอ่ะเราเปลี่ยนทุกตัวเป็นเศษส่วนจะง่ายกว่า เศษส่วนกับทศนิยมมันสัมพันธ์กันตรงที่ว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราจะเขียนเป็นเศษส่วนก็คือส่วนสิบ อันนี้เด็กๆรู้เนาะ ถ้าสองตำแหน่งก็คือส่วนร้อยค่ะ ถ้าสามตำแหน่งก็จะเป็นส่วนพัน เพราะฉะนั้นไอ้ ศูนย์จุดหก ตัวนี้นะ มันจะเขียนได้เป็นหกส่วนสิบ อ่า มันก็คือหกส่วนสิบ คราวนี้เศษส่วนจะเปรียบเทียบยังไงส่วนมันไม่เท่ากัน ที่โรงเรียนอาจจะสอนว่าทำส่วนให้เท่ากันสิ ทำส่วนให้เท่ากัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวเศษ ซึ่ง แปดกับสิบเนี่ย ถ้าจะทำให้เท่ากัน เด็กบางคนเก่งสุดคูณ ต้องทำให้เป็น หนึ่งพัน เนาะ เอา แปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอาส่วนสิบก็คือคูณร้อยเข้าไป ใช่ไหม แต่ว่ามันเสียเวลา วิธีนั้นมันเสียเวลา เราใช้วิธีการคูณไขว้ โอเคปะ ถ้าเปรียบเทียบเศษส่วนแค่สองตัวเราใช้วิธีการคูณไขว้ เพราะฉะนั้นถามว่ายังไง ไขว้ยังไง ไอ้ส่วนสิบฝั่งนี้นะ ไขว้ขึ้นไปคูณตรงห้าค่ะ ตัวล่างงัดขึ้นไปคูณข้างบน เพราะฉะนั้น ห้ากับสิบไขว้ขึ้นไปคูณกัน ก้อนนี้จะได้ ห้าสิบ อันนี้เป็นค่าของตัวที่อยู่ซีกซ้ายมือ เสร็จแล้วเราไขว้ยังไง เราก็เอาแปดไขว้ขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง แปดหก แปดหกเท่าไหร่คะ แปดหก สี่สิบแปด โอเค เพราะฉะนั้นถามว่าเราเห็นเลขที่เราคูณเสร็จเมื่อกี้ เรารู้เลยว่า ห้าสิบ มันมากกว่า เพราะฉะนั้นเราเติมเครื่องหมายมากกว่า เราจะอยากกินของที่มีมากกว่าอยู่แล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน อ้าปากไปทาง ห้าส่วนแปด นี่คือเทคนิคการทำข้อสอบแบบเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบ ไม่จำเป็นต้องทำส่วนให้เท่ากัน ถ้ามันทำยาก คุณน้าไม่ได้บอกว่าต้องคูณไขว้ทุกข้อไม่ มันเราเลือกวิธีที่เหมาะสมในการทำข้อนั้นๆ โอเค อ่ะ เราไปข้อถัดไปเลย สำหรับน้องที่มีกระดาษชุดข้อสอบชุดนี้ แล้ว แล้วอยากจะทำไปด้วยกัน คิดล่วงหน้าไปได้เลย แล้วเดี๋ยวเราเช็คคำตอบกัน อ่ะ คราวนี้ เอ่อ สองเศษสองจุดสามห้าเนี่ย สองมันนับเป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นซ้ายกับขวาจำนวนเต็มมันสองเท่ากัน เราก็ใช้วิธีการดึงออกมาแบบนี้ค่ะ สอง ทศนิยมสองตำแหน่งก็คือส่วนร้อย อ่า ทศนิยมสองตำแหน่งจุดสามห้าก็คือส่วนหนึ่งร้อย แล้วถามว่าทำยังไงต่อดี ก็ เออ ข้อนี้คิดว่ายังไงจะง่ายกว่ากัน เออ ให้เลือกให้เลือก คูณไขว้หรือทำให้ส่วนเท่ากันดี ถ้าคูณไขว้เนี่ย ไอ้สามคูณร้อยนี่ยังโอเคเนาะ สามร้อย พอห้าคูณสามห้าน่าจะต้องทดแล้ว เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก้อนนี้แนะนำว่าคูณทำให้ส่วนเท่ากันจะง่ายกว่า เพราะเรารู้ว่าห้าคูณยี่สิบมันก็จะได้ส่วนเป็นหนึ่งร้อยเท่ากัน ก้อนด้านซ้ายก็เลยได้ค่าเป็นหกสิบ โอเคไหม อันนี้คืออย่างที่บอกไง ไม่ ไม่ตายตัว ไม่จำเป็นต้องคูณไขว้ทั้งสี่ สี่ช้อยไม่จำเป็น เราทำส่วนให้เท่ากัน เราก็จะรู้ว่า อ๋อ ด้านซ้ายมันมากกว่า อ่า ผ่านไป ผ่านไปสองอันแล้วนะ อันถัดไป ครูน้ำทำเหมือนเดิม จำนวนเต็มข้างหน้าเหมือนกัน เราสนใจแค่เลขหลัง จุดห้าคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นอันนี้คือหนึ่งเศษห้าส่วนสิบ ได้ทั้งสองแบบนะ คูณไขว้ก็ได้ ทำส่วนให้เท่ากันก็ได้ แต่ทำส่วนให้เท่ากันจะง่ายกว่า คูณสอง คูณสองเข้าไป ส่วนสิบเท่ากันแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราเอาหนึ่งคูณสอง อันนี้จะได้ด้านซ้ายเป็นเลขสอง ก็เลยรู้ว่า อ๋อ ด้านขวามันมากกว่า โอเคไหมคะ อ่ะ ผ่านไปละสามข้อ ข้อสุดท้ายยากสุดเลย เพราะว่ามันไม่ให้เป็นจำนวนคละมา ข้ออื่นมันเป็นจำนวนคละหมดเนาะ คราวนี้เราก็ไม่เป็นไร เราก็ทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ สามสิบเอ็ดส่วนแปด ก็คือจับแปดไปหาร หารได้กี่ครั้งเอ่ย แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สาม สอง เกินแล้วนะ เพราะฉะนั้น แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เศษเท่าไหร่อะ นับไปสิ เศษเจ็ดใช่ปะ โอเค สาม เศษเจ็ดส่วนแปด นี่คือก้อนด้านซ้าย อีกด้านหนึ่งมันเป็นเลขสามเหมือนกัน แต่เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือสาม เศษสิบแปดส่วนหนึ่งร้อยค่ะ เศษสิบแปดส่วนหนึ่งร้อย แนะนำว่าถ้าจะทำส่วนให้เท่ากัน ถ้าเลขแปดอ่ะมันจะทำส่วนมันจะยาก เพราะอย่างที่บอกมันต้องคูณร้อยยี่สิบห้า แต่ถ้าใครอยากทำก็ได้นะ เราไม่ซีเรียส เราใช้วิธีการคูณไขว้ อ่า ครูน้ำขอใช้วิธีการคูณไขว้ ก้อนนี้คูณขึ้นไป เจ็ดคูณร้อยได้เจ็ดร้อย แปดคูณสิบแปด อ่ะ ไขว้ขึ้นไปสลับกัน แปดคูณสิบแปดตัวนี้นะ ไหนช่วยคูณเลขให้หน่อย อ่ะ แปดคูณสิบแปดจะได้เท่าไหร่ เด็กๆได้เขียนตามไหมคะ ใครไม่ทันตรงไหน สามารถมาดูย้อนได้เนาะ สามารถมาดูย้อนได้เลย คราวนี้เราเอาแปดคูณสิบแปดก้อนนี้จะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โอเคไหม เอาแปดคูณสิบแปดจะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นซ้ายเจ็ดร้อยขวาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แน่นอนว่าจะต้องอ้าปากไปทางด้านซ้ายค่ะ เราจะอยากกินของที่มีเยอะกว่าเสมอ นี่คือวิธีการเปรียบเทียบเศษส่วน